มาที่อีกหนึ่งในปัญหาใหญ่ของกลุ่มวัยรุ่นชาวจีนทุกวันนี้นะคะก็คือการติดเกมในอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ผู้ปกครองเนี่ยมีวิธีการรับมือที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่สำหรับบางรายที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะส่งลูกไปเข้าค่ายปรับพฤติกรรมบำบัดการติดอินเทอร์เน็ตไปดูตัวอย่างของค่ายที่ว่านี้กันค่ะ เนี่ยค่ะ
Academy at Jinan looks like a typical school in China.
อาจจะ ดูเหมือน โรงเรียนมัธยมทั่วไป แต่ว่าที่จริงแล้วเป็นค่ายปรับ พฤติกรรมวัยรุ่นที่ติดอินเทอร์เน็ต
Big on team spirit
ตั้งอยู่ในมณฑล จีหนานนะคะ
and martial arts displays.
ผู้ปกครองจะนำ
Teenagers like Jiang She are the addicts.
ลูกหลานมาฝากไว้ที่นี่ประมาณ
He says his mother lied to him when he came,
4-6 เดือน โดยไม่ให้ติดต่อกับ บุคคลภายนอกเลยค่ะ
telling him it was a summer camp.
อย่างรายนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่า
Then they locked him away.
ถูกแม่หลอกให้
When I first came here, I thought about escaping, says Jiang,
มานะคะแล้วก็โดน กักตัวเอาไว้เลย ตอนนี้ อยู่มา 4 เดือนแล้ว
but this place is tightly controlled,
ครูผู้ฝึกที่ นี่เนี่ยค่ะเป็นอดีตครูฝึกทหารด้วย
so there's no escape.
ดังนั้นจะเห็นว่าเหล่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะจะต้องได้
At Wangkang, they use ex-military instructors who focus on drilling
รับการฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจให้ มีระเบียบวินัยเคร่งครัด เวลารับประทานอาหารเขาก็ห้ามคุยกันด้วยนะคะ
and discipline.
และที่นี่ไม่อนุญาตให้พกโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้ามาด้วยเด็ดขาดเลย
No talking is allowed at mealtimes.
ค่ะ
No cell phones, no phone calls,
ทุกคนก็จะถูกตัดออกจากโลกภายนอกเพื่อดัดนิสัยติดเกมให้ได้
no contact with family. His mother unplugged his computer and beat him to get him to stop.
นะคะ ค่าเข้า ค่ายนี้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนหรือประมาณ
But nothing worked. So she spent $1,000, not a small sum in China, to send him here.
3,200 บาทเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเงินไม่น้อย สำหรับครอบครัวชาวจีน ที่ฐานะปานกลางค่ะ
The love affair started in internet arcades like this, where teenagers can spend hours, even days, playing internet games.
แต่ว่าผู้ ปกครองก็เชื่อว่า ดีกว่าให้เด็กไปเล่นเกมใน อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ทั้งวันทั้ง คืนนะคะ ทางด้านรัฐบาลจีนก็ยัง
Chinese authorities claim internet addiction pollutes the mind and causes 70% of juvenile crime.
มองว่าปัญหาการติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำลาย ความคิดในสมองเด็ก แล้วก็เป็นต้นเหตุของคดี ที่เด็กก่ออีกประมาณ 70% ด้วย
They've even classified it a mental disorder.
ถึงกับจัดว่าการติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งเลยนะคะเขาก็อนุญาตให้
So hundreds of addiction boot camps have sprung up across China,
มีค่ายปรับพฤติกรรมแบบนี้เ ปิดขึ้นเป็นร้อย
and many of them
แห่งทั่วประเทศเลย
are brutal.
ค่ะ
Earlier this year, state media says a teenage girl was beaten to death
มีปัญหา ที่ตามมาเหมือนกันนะ คะ คือบางค่ายเนี่ยโหด เกินไปนะคะ มี การทุบตีทรมานเด็กมาก
because she didn't ask permission to go to the bathroom.
เกินไปในบางกรณีอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
This boy was strapped to a pull-up bar
แต่ว่า อย่างไรก็ตามนะคะ ค่าย ที่นำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี้
for 6 hours. I think one-on-one therapy is better to connect.
เขาเน้น ว่าให้คำปรึกษาตัวต่อตัวกับเด็กมากกว่า
Jiang's therapist says that for the first month,
โดย จิตแพทย์เนี่ยเล่าว่า วัยรุ่นที่มา บางคนเนี่ยนะคะเดือนแรกร้องไห้กันทั้งเดือน
they mostly cry.
ทำอะไรไม่ได้
Before they came here, they were quite happy with the internet world, she says.
เลย แต่ว่า พอหมดหวังสุดๆ แล้วเนี่ยค่ะ ก็เริ่มหันกลับมาปรับตัวได้ในที่สุด
When they come here, they are bitterly separated from that world, and this dramatic
แล้วก็ เลิกติดเกมได้ ค่ะ อาจจะดูโหดสักนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นเขาบอกว่าเป็นวิธีที่ work ทีเดียวนะคะ หลายคนออกไปแล้วก็เลิกติดเกมค่ะ